อุ้ย อุ้ย
แพ็คต้องเรียนเลยนิดนึง
อุ้ย
อุ๊ยภาพต้องติดตาแน่เลยเมื่อกี้
ไม่ใช่ ถ้าเราออกมาอย่างนี้เราก็จะตัวเล็กเอ้
เฮ้ย
ยดีมากเลย
ครึ่งตัว
<laughs>
ถ้าเรามัน
มันคือกางเกงไม่ใช่หรอ
เรากินแซ่บนะแพทเรากินแซ่บ
ต้องยืนไหม
เธอต้องภูมิใจว่าเรากินแซ่บนะ
เอาจะต้องเลือกสีไม่ใช่เหรอ หรอ ว้าวตัวแรกก็สวยเลยอะ ไอ้ยะมามา แทนที่รอคอย
อืม
แล้วลอยคอมานะครับมานะครับ
ฮะ หยุดแล้ว แดดออกแล้ว
สวยนะครับ นี่ขอสีนั้น
เดี๋ยว
อืมสีทองสวยเลย ครับ
อืม แผะแผะมาเลย อืม สวัสดีค่ะทุกคนค่ะมาใครรอกางเกงเอวยืดผ้าคอตตอนป้ายจับมือล็อตใหม่มาแล้วจ้า
รอเลยรอเลย
จัดไป ราคาเดิม สองพันเก้าร้อย บาทซื้อเยอะๆลดได้ทักมาแบบ ห้าลูกสิบลูกเอาไปไลฟ์ใครเป็นแม่ค้าไลฟ์สดไลฟ์ทีเดียวเยอะๆอะทักมานะ เดี๋ยว ปล่อยให้ราคาเบาๆ เปิดรีวิวกางเกงเอวยืด คอตตอนป้ายจับมือ เดี๋ยวเรียกเพื่อนก่อนนะพี่นะ
โอ้เห็นนั่นของที่หาโกดังอยู่
พี่ว่าพี่เจนว่าปะว่าจะมาปะล่ะ
เฮ้ยวันนี้วันหยุดหรือเปล่า
มันหยุด
มาอ้าวอ๋อเออใช่เฮ้ยแต่ว่าป้าจะไม่หยุด
ทุกวัน
มาได้ไงก่อนมาได้ไงก่อนแบรนด์นี้มาได้ไงก่อน
ใครรับรีวิวส่งฟรีเด้ ใครจะเอากางเกงเอวยืดคอตตอนมาเลยจ้ะ
สวยอะถึงว่า
สวยๆเลยพี่เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูทุกสีเลยลูกค้า
แล้วสีมันสวยสวย สวยอะ
พวกงานกางเกงเอวยืดคอตตอนนะ มันจะมีหลายสีนะพี่กระสอบหนึ่งอ่ะ มันจะรวมสีนะมีทั้งสีสันมีทั้งคุมโทน มีทุกสีเลย แต่ผ้าสะอาดนะ
ไม่แต่ว่าผมก็ยังไงอะไรอย่างเงี้ย โหรอ
แต่ถ้าใครชอบกระสอบรีวิวพิมพ์มานะ
เข้าใจปะ
เดี๋ยว โซให้ดู
สีดำเลยปะ ที่พี่ต้องการ
มีใครเห็นไลฟ์สดเราไหมจ๊ะ มีใครเห็นไลฟ์สดเราไหม อุ๊ย เอาไหมพี่ กระสอบรีวิว สองพันเก้าร้อย ส่งฟรีเอาไหม กระสอบใหม่ไม่รวมส่งนะ
คุณคะ คุณมุกได้ไหม เอาวางไว้ค่ะ
พี่โชว์ไปแล้ว พี่โชว์ไปแล้วน้อง นี่ค่ะ เอวยืด คอตตอน เนี่ยพี่ ขายาวนะ ล็อตใหม่นะคะ เพิ่งลงค่ะ เมื่อเช้าค่ะ โอ้ย พี่ใหม่แค่ไหนถามใจเธอดูยังไม่ได้ใส่ สดสดใหม่ใหม่กริบกริบพี่ดูใกล้ๆเลย โอ้โห ใครจะไปให้ดูใกล้ขนาดนี้ ทำไมลูกค้ามาจากไหนเยอะจังเลย <laughs> ตกใจ สวัสดีค่ะ ตกใจ
<laughs>
ปกติลูกค้าไม่ขึ้นเยอะขนาดนี้อะ
พี่มา
มาเร็ว มาเร็ว
มาเร็วมาซื้อเร็ว
มาซื้อมาซื้อ โอมจงซื้อ เอาใช่ เนี่ยพี่ดู ผ้าใหม่ๆอย่างเงี้ยอะ ให้ดูใกล้ๆเลย เอวยางยืดนะคะ เป็นขายาวเด้
ๆไหนเบนซ์
สองพันเก้าร้อย หู สีแดงมันแดงแบบมันดูดกล้องมากเลยพี่ แดงดีจริงๆ เนี่ยยังไม่ได้ใส่สีชมพูนมสวยมาก ใหม่ๆเลยค่ะ ใครรับรีวิวพิมพ์นะ สี่สิบห้ากิโลงาน ยู เอส นะคะ ได้ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัว บวกลบนะ
อืมสีนี้สวยมากเลยอะ
โอ้ เอวดีแท้ สี พีชพีช นี่ ใหม่ๆพี่รีดนิดเดียวกริบเลย
เนาะ
ขายดีมากนะคะ อันนี้มันมีเชือก เชือกรูดอยู่ข้างในนะ ใครรับมาเลยจ้า ของลงใหม่ๆเลยนะ
อันนี้ไม่อยู่ตรงไหนเอาไปเลย
เขียวเขียว สองพันเก้าร้อย พอได้เกรด เอ ได้ผ้าใหม่ๆเลยจ้ะ สีสวยจังเลยอะ ตัวเนี้ยทรงคาโก้จ้ะ
โอ้ โอ้
ว้าย
ย
ทรงคาโก้ที่ถูกต้องนะครับ อาจจะมีบ้างนะ แต่ว่าไม่ค่อย ไม่ค่อยเจอ นานเจอที ส่วนมากจะเป็นธรรมดานะคะ
อันนี้สีแบบ สีคุมโทนพี่ เนี่ยสีแบบ ชก
มาจ้ะ นี่ สี สีคุมโทน สีโทนมินิมอล สี earth tone ใครจะเรียกอะไรก็นั่นแหละเออ
สีสุภาพ
แล้วแต่
มา
อันไหนหน้าไหนหลังอะจ๊ะ สองพันเก้า นะคะ โอ้โห ป้ายห้อยยังไม่ได้ใส่เลย ไอ้สีอย่างเงี้ยจะใส่กับเสื้อผ้าง่ายๆนะ จะใส่ได้แบบ everyday look ใส่ได้หลายวัยนะคะ วัยแม่ วัยรุ่น วัยผู้ใหญ่ วัยทำงานได้ทุกวัยนะคะ กางเกงแบบนี้ ขายดีขายง่าย ทรงคาโก้ค่ะ เอวสม็อกขายง่ายนะคะ เนี่ย สีนี้สวย ใหม่นะพี่ดูได้เลยนะคะ กล้าโชว์ให้ดูได้เลยนี่ ใหม่ป้ายห้อยเนี่ยเห็นไหม ทรงสวยๆขากระบอกนะคะ สองพันเก้า ใครเอาลูกรีวิวพิมพ์มาเลยจ้ะ อะไร
<laughs> ไม่ใช่
เนี่ย
<laughs>
ใหม่ๆเลยจ้ะ ป้ายห้อยอีกแล้ว มีทุกสีนะพี่นะ เนี่ยป้ายห้อยอีกแล้ว สีดำเนี่ยขายดีขายง่าย
ใช่
โอ้ติดป้ายห้อยเยอะนะ ใครรับนะจ๊ะ
ดูดิพี่ใครรับอ่ะเนี่ยสีสวยด้วยนะ
ด่วนๆเลยเด้ เนาะ เนี่ย ใหม่อะพี่ดูผ้าเลย กล้องสดนะ พี่ดูจากหน้าหนูได้เลย อ๋ออ๋อ
<laughs> ถ้า ถ้าโฟกัสหลังผ้ามาแล้วก็คือต้องเป็น
อ๋อ อันนั้นไม่ต้องดู อันนั้นไม่ต้องดู เอ้าลูกค้ามาจากไหนอะ
ลูกค้า
สวัสดีค่ะ ลูกค้าไม่รู้มาจากไหนฝากกดติดตามด้วยนะคะ อุ๊ยแต่ชอบสีนี้ว่ะถ้าเราใส่
ใช่สีนี้สวยนี่ไงใกล้เคียงกับของฉันอยู่
ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ถ้าเข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามไว้ กด กดใจไว้นะลูกค้านะ อุ้ย เนี่ย สีกรมก็สวย
เธอตัวเนี้ยแพงนะ
ยู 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 ยูนิ สวยมาก สีนู้นใหม่พี่อะ พี่ดูเอาแล้วกันเนี่ยอะ เนี่ย พี่รีดนิดนึงอะ สวยเลย กล้องสดๆนะจ๊ะ อีกแล้วจ้ะ ขายดีมาก กางเกงรุ่นนี้มาเท่าไหร่ไม่เคยเหลือ กางเกงเอวยืดเนี่ยขายง่าย เนี่ย อุ้ยใหม่เนาะเธอ
อืม
พี่เบนซ์ช่วยน้องเอาสีมินิมอลไปวางเลยครับ
ถึงว่าพี่
ป้ายห้อย คอมเมนต์ขึ้นไหมนี่ พี่มีใครใจดี ดูกดคอมเมนต์ให้หน่อยกดไลค์ก็ได้ ไม่รู้คอมเมนต์ขึ้นไหม อ่า ป้ายห้อยอีกแล้วค่ะ
สีนี้สวย
เฮ้ยแต่ แต่ติดป้ายห้อยเยอะนะพี่ อันนี้คือสีเขียวแบบเขียว
เขียวแคมป์อ่ะ
เขียวอ่อนๆ เออ เขียวสวย เรียกเขียวอะไรอะอย่างเงี้ย เขียว เขียวสวยนะ
ไม่รู้อะแต่แค่รู้ว่ามันเป็นโทน
โทนเขียวทหาร เนี่ย
เฮ้ยอันนี้ลินินหรือเปล่าอ่ะแบรนด์นี้ชอบทำลินินนี่น่าจะเป็นลินินนะ
โอ้ อืม ลินิน
แบรนด์นี้ชอบทำลินิน
อ่านดูก็รู้แหละว่าใช่หรือไม่ใช่ดูก่อน
ดู
ผสมลินิน ผสม
ร้านปิดเหรอ
เนี่ยพี่สีอย่างเงี้ยใส่สวยมากหึ
อือหือลูกค้ามาจากไหนอะ
เนี่ย เอองงอยู่นี่ลูกค้าเยอะ โอ้ยสวยใหม่คุณพี่โอ้ยยังไม่รับกันอีกเหรอเนี่ยรออะไรกันล่ะ
พี่กดรับให้ชื่นใจหน่อย
สวยขนาดนี้ สวยขนาดนี้รออะไรกันอยู่ หยอกหยอกหยอกพี่เนี่ยเห็นป่ะ
<laughs>
คือ
มีคนรับหลังบ้านหรือเปล่า
พี่ดู ใหม่กริบเลยอันนี้เลอะอะไรไม่ได้เลอะโอ้ขี้ได้ <laughs> โอ้ย สวยมาก สีอย่างเงี้ยขายดี สีขายง่าย สีมินิมอลเนี่ย ใส่แบบชิลๆเอวยางยืดใส่สบายมาก มาเว้ย ใครรับรีวิวพิมพ์เลย โอ้ยพี่ รีวิวไม่เคยว่างไม่เคยเหลือไม่เคย
เดี๋ยวก็มี
ใช่ใช่แต่อยากขายในไลฟ์สดอะ โอ
ความสว้ยของเขามัน
ยดูป้ายห้อย
มีลูกเนื้อคู่อยู่แล้ว
ใช่ ใหม่ๆเลยพี่ดูแล้วกันอะ ใครจะไป ให้ดูใกล้ขนาดนี้หรอ
เธอดูสีดำตัวนี้ดิใส่สบายมากเลยอย่างเงี้ยนะที่เราต้องการ
อืม ผ้านิ่มๆเนาะสีดำ
อืม ดูป้ายเออ
ป้ายติดป้ายโอ้โหเนี่ยสีเนี้ยสวยมากนะของจริงคือสีสวย ก็มีมีไม่กี่ที่ไง ติดป้ายห้อยเยอะนะคะ ขายดีนะพี่งานรุ่นเนี้ยคือเอาจริงๆมันขายได้ตลอดทุกฤดู แล้วมันขายได้หลายกลุ่มหลายวัยนะคะมีติดร้านไว้อุ่นใจ เฮ้ยเท่อะ
เฮ้ย มาได้ไงอ่ะ
ข่าว
มาได้ไงอ่ะ
ติดร้านไว้อุ่นใจ
เบนซ์ดูเบนซ์
คามาได้ไง
เออ
เฮ้ย ป้ายเป็นพวงเลย
สวยด้วย
ผู้ชายก็ใส่ได้นะอย่างตัวเนี้ยบางตัวก็คือผู้ชายใส่ได้นะ พี่แม่ยังไม่ได้เลือกสีมินิมอลเลยไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่หน้าเลยเนี่ย
เออเออเนี่ยเนี่ยสีอย่างเงี้ยเอาให้เหมียวหน่อยไม่ใช่สีนี้สีนี้สีเออเออเออสีเข้มเข้มหน่อย
เออนะ
เนี่ยให้เหมียวหน่อย
อืม
ไม่รู้ งงอยู่เนี่ย สีน้ำเงินสวย ไม่ตอนขึ้นไปถึงหกสิบเก้า เจ็ดสิบนู่นนะ
เนาะ
พี่มาร์คใจดีอ่ะ
กดอะไรผิดเปล่าวะ โอ้ยตัวสีนี้น่ารักมาก
สวยเนาะ
โอ้ยใหม่กริบดูเถอะค่ะ
กราบเบญจางคประดิษฐ์พี่มาก
ไม่มีใคร คอมเมนต์อะไรเลย
สวัสดีไปสองรอบแล้ว
พี่ลูกค้า มาเร็ว มาซื้อกันเยอะๆนะ กางเกงตัวนี้ลงเยอะ โอ้ย เนี่ยใหม่ๆเลยค่ะ สองพันเก้านะพี่ได้ร้อยกว่าตัว ตกตัวละแค่ไม่กี่บาทเองนะ ซื้อไปนะขายดิบขายดีแน่นอนเนี่ย ดูดิสีกรมอย่างเงี้ยขายง่ายนะ มีเชือกรูดด้วย
เอากดเข้ากลุ่มแล้วใช่ไหมเธอ
อืม ใครรับมาเลยนะคะ กระสอบใหม่ก็มีนะ อุ้ยตัวนี้ลายสวย
ไม่น่าทักเลย
อื
ทักปุ๊บไปเลย
ม
ว่าจะเสียงดังอ่ะ
สีดำเนี่ยดำสนิทดำ ที่ถูกต้องนะคะ อุ๊ยติดป้ายห้อยมาเยอะนะ
อืม
เออจริงพี่ นี่คือคือลงเมื่อเช้าเลยนะ ล็อตใหม่นะคะ ล็อตเก่าเนี่ยคือของหมดไม่เหลือเลย
เพจหนึ่งสวัสดีค่ะ
พอแล้วตัวเดียวก็พอ ใช้สีแบบ ใช้ สีส้มใช่ไหม
โอ้ยมีลายทหารมาด้วยค่ะแม่ สวัสดีทุกคนเลยค่ะ ถ้าลูกค้าใหม่ฝากกดติดตามด้วยนะ
ลูกค้าคอมเมนต์สิบสี่คอมเมนต์แต่ในเพจอีกอันหนึ่ง
อ้าว
อันไหนอะ
เธอไลฟ์จากเพจหลักใช่ไหมแต่เขาคอมเมนต์กันในเพจสำรอง
เออ
ไม่
สิบ
สิบสี่คอม
เห็น
สี่คอมเมนต์
เมนต์ สวัสดีค่ะเขาบอก
สวัสดีค่ะ พี่หนูไม่เห็นคอมเมนต์จริง
อุ๊ยไม่อ่านเลยเขาบอกซื้อที่ไหนอุ๊ย
ไม่ไม่เห็นพี่มันไม่
พี่รับได้ค่ะไม่
ไม่เห็นบอกบอก
ขึ้น
เห็น
เขาหน่อยบอก
ไม่คอมเมนต์ไม่ขึ้น
บอกใน
หนูถึงบอกว่าช่วยกดคอมเมนต์ให้หนูหน่อย เพราะว่าหน้าเครื่องหนูคอมเมนต์ไม่ขึ้น
พี่เขาถามว่าราคาเท่าไหร่คะ
สองพันเก้า พี่รับไหม ถ้ารับพิมพ์รับรีวิวเลยนะ ถ้ารับกระสอบรีวิว
สามคนเลยบอกเท่าไหร่เท่าไหร่จนเขาบอกไม่อ่านเลย
มันไม่ขึ้นพี่
มันไม่ขึ้นอ่ะ
หนูไม่ได้ไม่อ่านนะ มันไม่ขึ้น มันต้องไป
ในนี้ขึ้นปะ
ไม่อ่านเลยไม่อ่านเลยอ่ะ
มันต้องไปเข้าอีกเครื่องนึงอ่ะ
ในนี้ขึ้นไหมเธอ
เอาแต่ขายอย่างเดียว
โอ้โห มันไม่เห็น
หนูก็
พี่มันไม่เห็นจริงๆ
เออแต่ในนี้มันไม่ขึ้นเลย
ไม่ไม่เพราะว่าถ้าเราไลฟ์จากเพจหลักอ่ะมันจะเห็นแต่คอมเมนต์เพจหลัก
อ๋อ
เออ
ถัง
พี่เขาถามว่าโกดังอยู่ที่ไหน
กรุงเทพพุทธมณฑลสายสองค่ะ
พี่อันเนี้ยขึ้นขึ้นอันหนึ่งถ้าคอมเมนต์อันเนี้ยขึ้น
แต่ในเนี้ยเห็นปะ
อืม
อืม
เยอะเลยอ่ะ
เธอต้องมีโทรศัพท์ให้ใช้เครื่องหนึ่งแล้วมั้ง
เดี๋ยวฉันจะทำไอ้นี่เลยแผ่นอันเนี้ย
อืม
จอ
เอาไว้ขึ้นเอา
มัน
จอเหรอ
ไว้อ่านคอมเมนต์
ไม่เห็นอะไรเลยพี่ตอนเนี้ยดูสามเครื่องสี่เครื่องไม่ไปขึ้นอีกเครื่องหนึ่งคือจริงๆมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะ
ในนั้นก็ไม่ขึ้น อ๋อมันต้องไปดูเครื่องไอ้นี่
พูดเลย
ซื้อที่ไหน
สั่งได้เลยพี่
พิมพ์รับเลยนะถ้าพี่แบบ
ทักแชทมาเลย
ขายเป็นกระสอบหรือเปล่า
ขายกระสอบค่ะกระสอบละ
ใช่ค่ะ
สองพันเก้าร้อย บาทค่ะพี่ ถ้ารับนะพิมพ์มาเลยว่ารับรีวิวกระสอบนี้
พี่ เออ พี่ชลิตถามตัวเท่าไหร่
เป็นเป็นกระสอบเลยพี่หนูขายยกกระสอบนะ
ขายยกกระสอบจ้ะ
พี่พี่อับดุลบอกว่ากระสอบเท่าไหร่ครับ
สองพันเก้าร้อยครับผม
พี่มาลัยบอกขายเป็นกระสอบอย่างเดียว
ตอบให้ใช่ไหม
เปล่า
ใช่ค่ะขายเป็นกระสอบอย่างเดียวไม่มีเป็นตัวเลยคุณพี่ กระสอบละ สองพันเก้าร้อย นะคะเนี่ยได้ทั้งหมดเลยร้อยร้อยประมาณร้อยสี่สิบตัวบวกลบได้เลย ตกตัวละแค่ไม่กี่บาทเองนะพี่ ตกต้นทุนเฉลี่ยตัวละไม่กี่บาทโอ้ยนี่ก็เป็น double knee เหรอเบน เทๆนะนี่ไม่ได้เลอะนะพี่
เฮ้ย่ อันนี้แบรนด์ เออที่
รู้แล้วลูกค้ามาจากเพจนี้
อืม
แบรนด์
รับไหมคะมีใครรับรีวิวไหมได้ทุกตัวตามที่โชว์เลยนะถ้ารับพิมพ์คำว่ารับรีวิว สองพันเก้าร้อย บาทมาเลยจ้า พูดใหม่ๆเลยพี่ดูสิ ว้าย อะ ได้ทุกตัวเลยนะถ้ารับแต่ว่าถ้าใครที่จะรับเป็นกระสอบใหม่ก็ได้นะคะนี่ลายทหารก็มีเป็นกางเกงเอวยืดนะคะผ้าคอตตอนนะ อืม ต้องขอโทษด้วยนะพี่เครื่องหนูมันไม่ขึ้นคอมเมนต์ต้องเอา เอาเครื่องอื่นมาดูอีกอ่ะ
ต้องขออภัยท่านผู้ชมหลายท่านเลย
ใช่หนูมี หนูมีโทรศัพท์อยู่สามเครื่องไม่ขึ้นไปขึ้นเครื่องที่สี่ <laughs> เอ็นดูไหมล่ะพี่ เอ็นดูไหมความ คอมเมนต์เนี่ย กางเกงเอวยืดเอวสม็อกเอวแบบ
พี่กุหลาบบอกว่า
ยืดขายดีนะคะ
เดินทางปลอดภัยครับผู้ช่วย
ใครคือผู้ช่วยนะ
อะไร
นี่ป้ายห้อยอู่พี่มันใหม่มากเลยอะ เนี่ย เกรด A นะคะเกรด A นะสีดำสนิท
สวยอะ
เก๋มากตัวนี้ทรงคาโก้
มีลูกค้าน่ารักในนี้แชร์ให้
ขอบคุณค่ะใครที่แชร์ให้ขอบคุณมากเลยค่ะ ช่วยกันพี่ ช่วยกันแชร์หนูหน่อย
เข้าถึงเยอะมากค่ะ
หนูมีของเยอะ หนู หนูอยากขาย โอ้โห นี่ ยังไม่ได้ใส่ป้ายห้อย หนูมีของเยอะมากนะ หนูไม่ได้ขายแค่กางเกงเอวยืดนะ หนูขายทุกอย่างเลย เสื้อผ้ามือสอง
อยากซื้อมาใส่แต่ขายไม่เป็นซื้อเป็นอย่างเดียว ลูกค้าบอก
<laughs> โอ้ย ทำไงดีเนาะ
ซื้อก็เริ่มจากซื้อไปใส่ก่อนที่เหลือขาย
ใช่พี่ซื้อไปกระสอบหนึ่งเนี่ย
เออ
เลือกใส่ได้เป็น
ร้อยตัว
ร้อยตัวเลยมั้ง ใส่ได้ทั้งปี สองพันเก้าร้อยค่ะ คุณพี่ สองพันเก้าร้อยค่ะ รับได้นะ กระสอบรีวิวตอนนี้ยังไม่มีใครพิมพ์รับมานะ ถ้ารับพิมพ์รับรีวิวนะพี่
มีปะ ในนั้นอะ
สีดำสวย เนี่ยหนูว่าเป็นคนที่ใส่กางเกงสีดำเห็นไหม ใส่แล้วมันดูแบบผอมเพรียวเรียวบาง <laughs> ใส่สวย
โอเคเนาะสบายใจยัง
เนี่ย เออจริง
ถ้าสบายใจก็
สีดำอ่ะเป็น เป็นสีที่ซื้อ
อุ้ยตัวนี้ใหม่มาก
ใส่แล้วผอม
ง่าย
เลยอะ
เนาะ
รับค่ะพี
เออ่
โอ้ขอบคุณค่ะ
ฉันก็ว่ามีคนพิมพ์รับรีวิวมา
วาสนาไม่ใช่เขาถามราคา เม้นบนอะ รับขอบคุณค่ะพี่วาสนา
อันนี้สวยมาก
โอ้ ตัวนี้สวยและใหม่กริบมากเลยพี่ดู
อุ้ยรับรีวิวมาสามคนเลยจ้า
เอาใครขึ้นคิวแรก
พี่วาสนาคิวแรกในในของเราเดี๋ยวให้ดูก่อน
พี่วาสนาคิวแรก
เออ
เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมาม่านะคะทุกคน เอ่อจากของเราจะเป็นพี่วาสนาขึ้นคิวแรกนะคะ แล้วก็พี่กนกรัตน์คิวสอง พี่สุพันนีคิวสาม ได้ยินอยู่แต่เบาๆ อีก เออเธอพูดไปเลยว่าอีกสองท่านรับกระสอบ
อีกสองท่านรับเป็นกระสอบใหม่ได้เลย
อีกสองท่านรับกระสอบใหม่
พี่วาสนารับรีวิว พี่กนกรัตน์กับพี่สุพันนีกระสอบใหม่
เออพี่พี่พี่วาสนาเนี่ยคิวคิวหนึ่งเลยพี่
คิวแรก พี่กนกรัตน์คิวสอง
อืม
สุพันนีคิวสาม
นี่ค่ะ กระสอบใหม่ก็ราคาเดียวกัน สองพันเก้าร้อย บาทนะคะ ลูกค้าเอาไปเปิดเองก็ได้นะ งานกางเกงเอวยืดผ้าคอตตอนเหมือนกัน ป้ายจับมือเหมือนกันค่ะ ค้าไซส์นะคะ อุ๊ยสีดำสวยจริงดำอะถ้าเข้าใกล้กล้องมันจะเฟดเห็นต้องดูไกลๆ
ของจริงดำสนิทเลยนะ
ใช่ดำ ดำมาก <sighs> กระสอบรีวิว ได้กระสอบรีวิวพี่วาสนาขึ้นคนแรกค่ะ
คิวแรก
เขารับมาอ่าเป็นคิวแรกนะ ลูกค้านะ
อีกสองท่าน
ใช่ ถ้า นอกนั้นก็ได้เป็นกระสอบใหม่นะพี่นะ ไม่รู้อันนี้ไม่รู้พี่อะไรอีกไม่รู้ไม่รู้ คนเดิมหรือเปล่า
โอนสองพันเก้าร้อยบาท
พี่กนกน่าจะ
โอ้ด
ที่รับูเสื้อขาวปะ
ดิ ใหม่มาก
โอเค พี่วาสนาทักแชทเราจ้า
อันนั้นพี่ว่าพี่วาสนา
เออ
พี่ไม่ต้องแย่งกันนะ ของมีเยอะ ของลงเยอะมาก ลูกค้าใหม่ใช่ไหม อย่าลืมติดตามนะ
พี่ที่นั่งใกล้ๆเลย
อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ <coughs>
<laughs> พี่เจทำไมอะพี่เจ
เนี่ยสีดำอ่ะใส่ง่ายใส่ได้กับเสื้อทุกสี แล้วแบบใส่ได้ทุกวันนะคะ แมทกับอะไรก็ง่ายนะ ถ้าเป็นสีดำ สีนี้ก็สวย
ใช่
งามเลยจ้ะ พระสีนะจ๊ะ
เอาสีนี้ไปแซมตรงนั้นเลยด้วย
เอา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 ม่วงก่อนป่ะพี่
อืม
ม่วงโดด ม่วงความบันเทิงเกินไป มา พี่คัดเอาแค่ร้อยตัวนะ ขายตัวละแปดสิบบาทก็แปดพันแล้วพี่
แต่ใหม่นะ
อืม เอาจริง ถ้าสมมติว่าแบบมันอ่ะพี่ได้ร้อยสมมตินะร้อยสี่สิบตัวเงี้ย พี่คัดเอาแค่ร้อยตัว
อืมอืม
ตัวละแปดสิบ แปดพันแล้ว ถ้ามันไม่สวยตัวไหนที่มันไม่สวยอะ
นี่มันคือแบรนด์นี้นะเว้ย
ไม่ต้องซีเรียสนะ
สวยนะ
อืม คัดเอาแต่สีสวยๆ ทรงสวยๆ ตัวสวยๆ ขายก็พอแล้วนะคะ งานนี้ขายได้ทั้งปี ขายดีมีกำไร เอว free size เอว smock ยืดได้ บางตัวมีเชือก บางตัวไม่มีเชือกนะคะ ดูดิ ใหม่เลยอ่ะ พี่ไผ่ อ๋อ นึกว่าไอ้นี่ รับเหรอ รับสามกระสอบเหรอพี่อะไรนะ อยากดูเสื้อสักกระสอบจะได้ส่งพร้อมกัน พี่ทักทักแชทไว้หาหนูก่อน เดี๋ยวหนูเข้าไปส่งรีวิวให้ดู เดี๋ยวหนูลงไลฟ์แล้วเดี๋ยวหนูเข้าไปส่งรีวิวให้ดูในแชทนะคุณพี่นะ พอดี หนูอยู่หน้าไลฟ์กันหมดเลยตอนนี้แอดมงแอดมิน <laughs> เลยยังไม่มีใครตอบหลังบ้านนะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ
รอแป๊บนึงนะคะ
รอแป๊บเดียว จัดให้ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ ลูกค้าใหม่นะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ โกดังผ้าสายสองขายเสื้อผ้ามือสอง ทุกชนิดจ้ะ มามา มีทุกอย่างทุกสิ่ง everything jingle bell นี่เมื่อกี้ก็เพิ่งรีวิวให้นี่ไปนะ ผ้าขาวนะคะ ผ้าขาว ผ้าขาวก็มีนะเนี่ยเห็นไหม ดูผ้าขาวไปเมื่อกี้ ผ้าขาวแฟชั่น ผู้หญิง อยากได้อะไรทักมา อ่ะสำหรับกางเกงคอตตอนเอวยางยืด ป้ายจับมือแคปมาพี่ ใครสนใจโอ้ย
อื้อหื อ
เบนน่ะ ใครสนใจสั่งนะคะ แคปเลย
ดูดูพี่ดูความ
สวยเนาะเป็นเกรด
อืม
A นะคะ ปกติขาย สามพันหนึ่งร้อย ตอนนี้โปรโมชั่นอยู่ สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ รีบสั่งก่อนหมดโปรเลย